เอาอย่าง ค่ะสวัสดีค่ะพบกับครัวพี่อุ๊บอีกแล้วนะครับทางช่องอุ๊บวิริยะชาแนลตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนางกี้กับตาชาติสองผัวเมียดูโอที่ทำอาหารกันอยู่หลัง น้อมจิตพลาซ่าบางกะปิชื่อร้านน้องกี้ส้มตำนะครับอาหารอร่อยอร่อยผัวเมียอัธยาศัยดีนะฮะเห็นหยุดยาวไปหลายวันไปทำอะไรกันเธอไปฮันนีมูนไปเที่ยวกันที่ไหนเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรไม่ชัดเลยนี่วันนี้
วันเดียว
เดี๋ยวถอดอุ้ยตายแล้วพูดไม่ออกวันนี้เอาของฝากมาให้เมียนางเมียนี่ได้กินไอ้ผลไม้อบรวมผลไม้รวมอบแห้งเกรด A พรีเมียมนะฮะราคา350 บาทมีขาย
โอ้โห
ไม่มีขายในประเทศไทยนะ import มาจากต่างประเทศ <laughs> ส่
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
วนตาผัวตาชาติได้เสื้อสวยๆนะฮะเสื้อจริงๆอ่านหมอปลากับน้องน้ำฟ้าให้มาเยอะก็หลายตัวนะฮะก็เลยเอามาแจกน้องสาวน้องชายที่รักก็ขอให้น้องกี้และตาชาติอยู่ยงคงกระพันมีความสุขความเจริญหาเงินเก่งๆที่สำคัญให้ปองดองสามัคคีรักกันทุกวันมีลูกมีหลานกันเร็วๆนะคะอย่าทะเลาะกันนะคะก็ต้องเป็นผัวก็ต้องอยู่ในโอวาทเมียเมียก็อย่าด่าผัวมากเดี๋ยวผัวจะเป็นอัมพฤกษ์ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ
ลูกค้าเยอะๆ จ้ะ
สาธุ ปุ๊บ
จ้าขอบคุณค่ะ
วันนี้ เมนูที่อยากจะทำอยากกินมากผัด
แจก
ข้าวผัดโบราณคอหมูย่างนี่เห็นไหมนี่มะเขือเทศเน้นๆนี่แตงกวาไข่ใส่สักครึ่งใบนี่มาเอายางตาชาติพร้อมหรือยังผู้ช่วยเหรอพร้อมแล้วนะคะมาเลยเดี๋ยวต้องใส่ไปด้วยทำไปด้วยนะเราต้อง
พร้อมยัง
save นะครับตอนนี้ต้อง save ตัวเองนะครับจะกินอะไรก็ต้องกินร้อนช้อนเราช้อนกลางนะคะอย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวโควิดมันก็จะพามาหานะคะพร้อมหรือยังตาชาติยกมือ โอ้ยตายแล้วพอ
โอ้โหพร้อมอย่างแรงเลย
จับตรงนี้ เดี๋ยวเองไปหั่นในนั้นให้เขา
มันก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยอย่างสวยงามเลยจ้า
ตัวนี้ตัวเองใส่นั่นก่อนเอาจารย์นะนั่นนะตรงนี้ก่อนมาไป
ทำเลย
นี่ จะทำยำมะเขือเทศเหรอ ไอ้นั่นอยู่ไหนเปิดย่าง แรงหน่อยได้เอาเต็มก่อนเอาเต็มแรงหน่อยเอาอุ้ยแล้วก็เอาอะไรมา
<laughs>
เอาอะไรมาดันเขาเนี่ย เป็นไงปีใหม่สนุกสนานไหมได้พรจากเมียยัง
ได้เต็มๆเลยนะ
ไหนไอ้นั่นอยู่ไหนตัวเอง อะไรวะกระเทียม
เทียม
ได้พรเต็มๆอะไรล่ะฮะด่าหรือไงเอากระเทียมไปครับ กระเทียมต้องเยอะๆใส่กี่หัวใส่ไปเลยกระเทียมไม่ต้องไปหวงเหนียวทำไมเป็นพ่อค้าใส่ไปเลยกินกระเทียมมันแก้โรคมะเร็งกันนะคะมาเลย นี่ไม่ได้มาหลายวัน
ว้าวไม่ได้มาหลายวันเสียงดังอย่างแรง
เอา
กระเทียมลงกระทะเลยจ้า
ไหนเนี่ย โอ้ยน้ำมันอีกหน่อยน้ำมันอยู่ไหนน้ำมันตัวเองน้ำมันอยู่ไหน
ว้าว
ขออีกหน่อยขอหน่อยมันน้อยไปเขาเรียกน้ำมันอะไรนะ อุ้ย
มันโยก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 
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งไข่ หมูย่างไปผัดให้หอมๆอีก
ตอนนี้ถ่ายกระทะกันนะ
นี่เอาไข่มา ตัวเองตอกไข่ใส่มาไปชาติตอกไข่ใส่มาตอกมาเลยเร็วตอกไปเลย
ข้าวผัด
ครึ่งใบพอเอามาอีกใบหนึ่งเร็ว
โอ้โห
เอามาแล้ว
ครึ่งใบพอแล้วครึ่งหนึ่งแบ่งไว้
ไปข้าวมา ใครจะกินมั่งอ่ะเดี๋ยวฮะ
ให้ใส่อะไรไปบ้าง
อุ้ยอิ๋วดำนี่อะไรอ่ะ
แม็กกี้ใส่ไป
เมื่อกี้หน่อยหนึ่งเราไม่ใส่น้ำปลานะไอ้นั่นอ่ะ
ฝาเขียว
ไอ้เนี่ยนี่อะไร
รสดี
รสดีหน่อยหนึ่ง
โหแซ่บมากเลย
เอามาคะน้ามา
ปีใหม่นี้ใช้ไรกว่าเดิม
เหรออ่ะรับเดี๋ยวไอ้มะเขือที่หลังอะไรนะค่อยๆคลุกเคล้าเดี๋ยวเกิดไอ้มันไม่ดำเดี๋ยวเราก็ใส่
มาแล้วค่ะ
ข้าวผัดโบราณนะไม่ใส่หอมใหญ่นะเขาไม่ใส่หอมใหญ่ จะค่อยคลุกเคล้านะมันจะได้ข้าวเป็นเม็ด เขาไม่ใส่น้ำตาลนะเขาไม่กินหวาน ได้กินหวานป่ะ
ไม่กินหวาน
แต่ถ้า
ชีวิตจริงก็หวานอยู่แล้วอ่ะ
เหรอดัดจริตนะแหมไปกันสองคนเหรอสองผัวเมียไปกันสองคนเหรอ
สองผัวเมียไปเขาดาวอยู่กับน้อง
เหรอหมดไปเท่าไหร่หมดเงินไปเยอะไหม
ไม่หมดเงินเยอะเพราะว่าน้องเลี้ยงน้องเขาให้ไป้หา
โอ้ โอ ตายแล้วฉลาดใช้เงินเป็น ไม่คิดจะเงินจะพร่องจากกระเป๋าเลยเหรอเธอ
เดินน่ะตูดไปตูดมาจนกางเกงขาดแล้วค่ะ
ไหนซีอิ๊วดำนี่เหรอ หน่อยนึง
สีสันแบบสวยงามปรุง
อ่ะอากี้เอามะเขือเทศใส่ให้พี่หน่อย ใส่
ใช้ผัวไม่พอนะใช้เมียด้วย
ต้องใช้ให้คุ้มมะเขือมันจะหอมก็ดี โหกินไม่หมดแน่เลยเขากินไม่หมดนะแล้วใครจะช่วยเขากิน
กินให้หมดเลยให้หายคิดถึงเลยไม่ได้มาหาหลายวัน
ไม่ถ่ายหน้าคนเลยเหรอเดี๋ยวก็หาว่าเอาหน้าใครมาตัดต่อไม่ได้ทำเองว่าไงตาชาติ มีอะไรมาให้ฉันบ้างของขวัญปีใหม่นะให้อะไร
ของขวัญปีใหม่ให้อะไรกับพี่อุ๊บ
ให้ข้าวผัดเหรอมื้อนึงเหรอ <laughs> ตายแล้ว
โอ้ได้ตังค์เยอะ
ไม่รู้
ให้พี่อุ๊บ
ถูกใจหรือเปล่า
มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเป็นคนสวยอย่างนี้ตลอดไปของน้องๆทุกคนนะจ๊ะ
ถูกใจหรือเปล่าถามจริงถูกใจไหมของขวัญให้ถูกใจไหม
ถูกใจมากเลยจ้า ดูท่าคนกระทะแข็งแรงมาก
ไม่มีแรงหิวข้าวไม่นี่เขายังไม่ได้ใส่อะไรป่ะ
ใส่ครบแล้วพริกไทยไงพี่อุ๊บชอบพริกไทยไหม
เดี๋ยวไทยโรยหน้าไทยโรยหน้าได้แล้วปิดตรงไหนเอาปิดเป็นนาทีเลยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวระวังมาจับอะไรฉัน
<laughs>
โอ้ยเยอะนะไม่พอเนี่ยจานมันเยอะ
พอใส่ไปเลย
ใส่เพราะจานเดียวเนาะที่เหลือนะ
ใส่เลยจะได้
ใส่จาน
สวยๆเอา ต้องมาที่นี่ไหมต้องมาใส่ที่โต๊ะไหมมาเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหมุนกันนะอนุญาตหมุนอย่าเวียนหัวกันนะคะ
อ่ะ แล้วผักอ่ะ เก็บ ไปตัดผักเขาเนี่ยผักไอ้นั่นน่ะเอาไอ้นั่นมาใส่
โอ้โห โอ้โห แซ่บมาก
นี่นะผัดเองหอม
หอม FC หอมไหมคะ ดูกลิ่นสิ
เขาหิวมากเขากินเยอะนะโอ้ยเหลือนิดเดียวเองเดี๋ยว
อุ้ยวันนี้ทำไมผักน้อย ใส่ไปหมดเลยพี่อุ๊บใส่ไปหมดเลย
ไม่เอาเขากินไม่หมดเอาเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาใส่ไปหมดเลย
ไม่เดี๋ยวกินต่อไม่เอา
ไม่เป็นไร เราก็ใช้ช้อนกลางได้ ไม่เป็นไรใส่ไปเลย
เหรอใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลย ขอพริกไทยมาจ้า
เอ้ามันต้องโรยผักชีก่อนเอาโรยไม่เป็นไรโรยทีหลังครับ
ไม่เป็นไรข้างบนได้ แซ่บมาก
ดูหน้าเขาด้วย
นี่กระทะนี้หายคิดถึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาโรยด้วยก่อนเฮ้ยไอ้นี่ไปไหนอะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ขายของได้ลูกค้าแล้วก็โรยไอ้พริกไทยมาได้พริกไทยมา มือล้างแล้วนะคะเอาโรย
พริกไทยมาจะได้พริกไทยมา
พริกไทยพริกไทยมาเดี๋ยวจะกินละ จานมันเล็กไป
อร่อยไหมนะ
ท่านทางจะไม่อร่อยว่ะ
อร่อยไหมนะจานเนี้ย
เขาจะกินแล้วมีน้ำอะไรเขาของเขาขวดหนึ่งน้ำมาเขาจะกินแล้วนะ เดี๋ยวก็เปิดแมสก่อน
วันนี้ทำตาสวยมาเชียว
หลอดสีชมพูเข้ากับเสื้อกินแล้วนะใช้ช้อนกลางนะ
ปีใหม่
ข้าวผัดโบราณนะครับฝีมือแม่อบนะฮะทานข้าวผัดโบราณค่ะข้าวผัดโบราณอะไรคอหมูย่างทำเองค่ะอร่อยน่ากินไหมใส่กับไอ้ซีอิ๊วดำ นะมาเลยนะคะทำ กินด้วยกันตัวเอง เอาแค่นี้ก่อน น้ำปลาพริกอ่ะ
พริกน้ำปลาเดี๋ยวเราเอาให้แป๊บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ไหม เขาจับตัวเองไปเอามา ทำเองกินเอง <laughs> มาน้ำปลาพริกมาเดี๋ยวให้กินก่อนโอเคเดี๋ยวจะปิดละครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่พี่อุ๊บชอบกินประจำไปไหนๆแล้วกินง่ายเด็กๆก็จะชอบกินกันนะครับกับข้าวผัดโบราณคอหมูย่างนะครับอุ้ยพอ แตงกวาอยู่ไหนเขาไม่เห็นแตงกวาเลยก็มากินกันได้นะฮะที่ร้านน้องกี้นะฮะเมนูอาหารหลากหลายอร่อยสะอาดสองผัวเมียน่ารักมากนะครับราคาไม่แพงนะจะมาทำไมไม่หันเนี่ยดุนๆกับงองอีกหรอครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แตงกวาเป็นลูกก็ไม่นอน ยัง
Subscribe และกระดิ่งกับช่องอุ๊บวิริยะ Channel เดี๋ยวอุ๊บกินก่อนนะครับว่าจะอร่อยไหมวันนี้
อร่อยแน่นอน หอมมากเลยอ่ะ
รสชาติยังเหมือนเดิมครับคุณภาพอร่อยนะครับมาทานด้วยกันนะครับ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับเทปนี้คลิปนี้ขอยุติแค่นี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณน้องกี้และน้องชาติร้านกี้ต้มตำหลังน้อมจิตบางกะปิพลาซ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ FC พี่อุ๊บทุกคนนะครับ